นี่คือ Alpaka ARKBifold Cash Wallet รุ่นผ้า Axogrid ซึ่งคุณสมบัติเขาเนี่ยมันก็จะใกล้เคียงกับผ้า X-Pack นั่นแหละ แต่ว่าเป็นผ้าที่ทาง Alpaka เนี่ยเขาผลิตขึ้นมาเอง กระเป๋าตังค์ใบนี้นะมันจะเปิดปิดได้แบบแม่เหล็ก สามารถเก็บบัตรได้ ห้าถึงสิบ ใบพร้อมแบงค์ ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วก็ยังไม่เสียทรงนะ ตอนนี้ใส่บัตรช่องนี้เข้าไปสองใบ แล้วก็ใส่ที่ช่องนี้หนึ่งใบ แล้วก็ใส่ช่องนี้สองใบ และช่องนี้อีกหนึ่งใบ แล้วก็ใส่แบงค์เข้าไปที่ช่องนี้ ก็ยังไม่เสียทรง แล้วก็ยังมีฟีเจอร์ที่ดึงบัตรออกด้วยนะ คือช่องนี้ เวลาเก็บก็เก็บแบบนี้ เวลาจะดึงใช้งานก็ดึงเชือกออกมาอย่างนี้ และกระเป๋าตังค์ใบนี้นะยังมีระบบ อาร์ เอฟ ไอ ดี Protect คือป้องกันการสแกนขโมยข้อมูล วัสดุด้านนอกอย่างที่รู้ก็คือเป็นผ้า Axogrid สามร้อย ดี Laminate ผ้าด้านในเป็นผ้า Asoflux สองร้อยสิบ ดี Ripstop Nylon น้ำหนักของกระเป๋าตังค์ใบนี้อยู่ที่ ห้าสิบ กรัม ถ้าใครเคยใช้ตัว ARKBifold Wallet รุ่นที่แล้วนะ ที่เป็นผ้า Asoflux นะ จะหน้าตาแบบนี้ และเทียบกับผ้า Axogrid จะเป็นแบบนี้ ผ้า Axogrid จะเป็นตัว X คล้ายผ้า X-Pack เดี๋ยวจะลอง test การกันน้ำนะของทั้งสองผ้าระหว่างผ้า Asoflux กับผ้า Axogrid ซ้ายมือคือผ้า Asoflux ขวามือคือผ้า Axogrid ชัดเจนว่าผ้า Axogrid มีการกันน้ำได้ดีกว่าผ้า Asoflux ผ้า Axogrid นะเดี๋ยวเทให้ดูอีกทีนึงนะ Axogrid ไม่มีน้ำซึมนะ น้ำจะเป็นเม็ดแล้วก็ไหลออกไป และเม็ดที่เกาะอยู่ก็ไม่ซึม ผ้า Asoflux เนี่ยจะมีน้ำซึมแบบนี้อยู่ ส่วนผ้า Axogrid เนี่ยไม่มีน้ำซึมเลย ผ้ามันดีขึ้นจริงๆ ถ้าใครสนใจกระเป๋าตังค์ Alpaka ARKBifold Cash Wallet ผ้า Axogrid ใบนี้นะ สามารถช้อปปิ้งกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอเลิฟทูโก ดอท คอม สแลช ช็อป หรือถ้าใครถนัด Shopee Lazada ไลน์ TikTok ก็สามารถ search ชื่อร้าน I Love to Go ได้เลยค่ะ หรือถ้าใครอยากจะไปจับตัวจริงก็สามารถไปได้ที่ร้าน Alpaka The Mall บางกะปิชั้นหนึ่ง ร้าน Alpaka เมกะบางนาชั้นสอง ร้าน Urban Active ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวชั้นสาม และ Urban Active ที่พรหมนาชั้นหนึ่ง อุดหนุนพวกเราด้วยนะคะ